เฮ้ยคืนนี้มันหนาวชะมัดเลยว่ะไหมครับบีดึง ฉันก็แค่มันนายบีสองเฮ้ยสกุลคนไม่ใช่เนี่ย <coughs> เฮ้ยมันน้อยบีสองเฮ้ยไม่ใช่เอ้ยเฮ้ยจะแค่คิดมันนายนะบีสองเออนั่นแหละนะอืมแล้วนายคิดว่าไงเออนะฉันเหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่บอกเลยว่าที่นี่ตอนคืนน่ะ มัน มันน่ากลัวมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าถึงจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ด้วยอ่ะแล้วฉันถามเลยน้าพวกนายมีปืนสองคนแล้วฉันมีแค่ไม้บอโบตอนเนี่ยเอาไว้ฟาดคนหรือไงเนี่ยเฮ้ยฉันอยากได้ปืนบ้างนะเอ้ยนายเป็นตำรวจมือใหม่นะนายอย่าใช้ปืนเข้าใจไหมอืมก็ได้นะแต่เฮ้ย เอาล่ะฉันได้ยินข่าวว่าแถวๆนี้มันจะมีคนหายตัวไปค่อนข้างจะเยอะเลยอ่ะอืมคิดเหมือนกันใช่ไหมอ่ะเอ้ว่าเราลองลาดตระเวนก่อนไหมอะฮะอืมตอนนี้ก็เวลาต้องสองสามทุ่มแล้วคงต้องจะไปนอนนะลองไปเช็คสิ เช็คเหรอ <laughs> แล้วบ้านนั้นแปลว่าคนรวยมาอยู่นั้นได้ยังไงอะ ฉันรู้จังเลยนะเอาว่าฉันขอสำรวจกันแล้วกันนะเออตามสบายเลยอืมเอ้ยเกือบลืมเฮ้ย นั่นเอ้ยมันไอ้มิกกี้ไอ้หมีนี่ว่ะโอเคลองนี่โอเคฮึบนี่ฮึบฮึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บมีของไหมโอ้ของฟรีแต่ไม่เอาดีกว่าฉันเป็นตำรวจผู้อุดมความยุติธรรมฉันจะไม่ เอ่อ ไม่ อ่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อไว้วาบหนีโอ้เอ้ยที่ไหนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ใช่โอ้ตกใจนึกว่า นึกว่าเขาด่านึกว่า นึกเข้า backroom ตกใจมาเลยเอาละโอเคฉันมาที่แล้วอืมเอ้ยหมีมิกกี้โอ้ว่ายังไงเฮ้ยเมื่อกี้นี่เสียงเรียนน้ำมากเลยรู้ไหมขอโทษทีนะเออนายไม่เข้าบ้านเลยเพื่อนก็ไม่อยากเข้าไหร่พอดีว่าฉัน ฉันต้องเป็นตำรวจอะฉันต้องเดินลาดตระเวนเข้าใจไหมเอ้ยเป็นตำรวจแล้วเพื่อนนายจะไม่ปรับเราห้าร้อยบาทใช่ไหมอะปรับค่าอะไรอืมพอดีเราเราไปกินหญ้ามาเพื่อนเออก็ของนายดิโถ่เอ้ยโอ้ใช่นะนะเฮ้ยว่าแต่ช่วงนี้ไม่ใช่เห็นไอ้นูบเลยอะไอ้นูบเหรอเอ๊ะมันก็ปกติก็อยู่แบบในบ้านทำงานใช่เหรอไม่รู้สิไอ้ว่าก็ลองสำรวจก่อนแล้วกันเนาะโอเคได้เลย เอาละทีนี้ วันวันของตำรวจฉันก็มีขนมปังแล้วก็มีอะไรเนี่ยโอ้ โอเค อ๋อเป็นฐานโอ้โอเคมีของฟรีเอ้ยเป็นดาบไอเนี่ยเอ้ยเจ๋งเลยฮึบนี่ไงตีฮึบชุบชุบชุบ อ่าเป็นของเขานี่โอ้โหกระบองเราเนี่ยเฮ้ยกระบองตีแล้วติดอ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระกระบองไงโอเค โอ้นี่มัน มันโอ้โหนี่มันกระบองเจ๋งเลยเนี่ยโอ้โหนี่นี่นี่สุดยอด เอาล่ะวันนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ใครจะไปรู้ล่ะต้องดูก่อนนะโอเค อืมรู้สึกว่าเออ เออมีอะไรสำรวจนะมันเหมือนจะไม่มีอะไรให้สำรวจเลยอะขนมปังทางชีวิตตั้งแปดสิบเจ็ดก้อนที่เหลือหมู่บ้านก็ดูสงบสุขดีนะ มันเหมือนจะไม่มีอะไรเลยอะแต่เป็นคนหายไปได้ไงเนี่ย แย่จังเลยเนี่ยเอาว่าไม่เป็นไรฉันจะลองดูสำรวจดีกว่า โอ้ยเจ็บหลังโอ้ยเสียงอะไรฮะโอ้ยตอนนั้นนะครับหมอตอนนั้นนะครับหมอเฮ้ยอะไรหมอวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเคโอ้ยตอนนั้นแหละหมอตอนนั้นแหละโอ้ยซีซีเลยโอ้ยเสียงอะไรวะนะว่าเฮ้ยนี่คือตำรวจอ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเขาจะมานวดหลังอยู่อะไรของนายเออนะ เอาเลยเฮ้ยเออขอโทษไม่รู้ก่อนนะครับผมอ๋อไม่เป็นไรสวัสดีครับผมคือหมอประจำที่นี่นะครับว่าแต่ทำไมคุณหมอเปิดดึกเลยอืมเป็นเรื่องปกตินะฉันปวดหลังตอนคืนมาหลังมันก็เลยมาหาคุณหมอคนนี้น่ะนะเพื่อนนะอย่างนั้นเหรอเออ อ๋อนี่ผมรบกวนหรือเปล่าเนี่ยอืมคนรบกวนเลยฉันจะนวดหลังต่อไปก็ไปไปโอเคได้เออถ้ามีอะไรก็บอกผมได้นะครับเรื่องสาเหตุการคนหายอ่ะอ๋อสาเหตุคนหายเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าฉันรู้ฉันจะบอกแล้วฉันเป็นหมอแถวนี้ฉันก็ดูแลรักษาคนไข้ทั่วไปนะไม่ต้องกลัวนะอืมเอาล่ะหันหลังมาหันหลังมาเขาพูดไปแปลกๆนะเออโอเคผมไม่รบกวนนะครับผมขอโทษครับเฮ้ย เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่หว่า อืมแต่ที่ต้องสงสัยน่าจะเป็นบ้านหลังนั้นนะน่าจะเป็นบ้านคุณของคุณหมอหรือเปล่าบ้านนั้นใหญ่ทำไมไม่เปิดคลินิกนั้นมาเปิดตรงนี้ใหม่เล่าบ้าจริงๆเชียวฮึบโอ้ย โอเค เอาละ เอ้ย โอ้ยลุงสมิธลุงสมิธลุงสมิธอ๋ออยู่ดิอืมทำอะไรแปลกๆฮะ เออ ลุงนี่ข่าวเรื่องคนหายเปล่าคนหายแล้วอืมกูก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่คนชุดนี้ก็เหมือนจะมีอะไรแปลกประหลาดเยอะขึ้นด้วยก็ระวังด้วยนะอืมแต่จริงๆแล้วฉันก็มีความรู้สึกกับไอ้หมอไอ้หมอน่ะหมอนั่นมันคือใครคือไอ้คนนั้นหรือว่าเป็นหมอหมอสิหมอเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมอ๋อด็อกเตอร์อืมนั่นสินะผมอยากเข้าไปแต่ผมไม่มีใบตรวจค้นนะสิอืมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเวลาก็มาถึงเองแต่ว่าอืมทุกคนก็ต้องมีความลับหมดนะความลับเหรอ นั่นสินะเอาว่าเดี๋ยวผมจะรอสักเที่ยงคืนนะเดี๋ยวผมจะมาอีกรอบหนึ่งนะ โอเคฉันต้องเข้าบ้านให้ได้เลยเอาว่าฉันต้อง รอมูลเหตุก่อนตอนนี้ฉันจะลองแอบเข้าไปตรงบ้านของคุณหมอดูว่าจะมีอะไรอยู่หรือเปล่าฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะเมื่อกี้มันจะได้เห็นแถบตรงแถบดออยู่ใกล้ๆด้วยมันจะเป็นที่ซ่อนแน่ๆเลยเอาล่ะฉันรอถึงตอนเที่ยงคืนดีกว่าอืม นี่เที่ยงคืนใช่ไหมเนี่ยเอ้ยแน่ใจนะเออนะผมยิ่งแน่ใจว่ายิ่งใหญ่นะข้างในมันเหมือนจะมีแถบดอมีอะไรอย่างด้วยอ่ะเฮ้ยรอหิวข้าวเนี่ย เอาล่ะพวกคุณรอข้างนอกนะเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วโอเคไหมโอ้ได้เลยมีเล็กก็บอกได้นะโอเคครับได้ครับผมโอเคอาจจะมีกระบองนี่เฮ้ยเดี๋ยวไข่จะวางเลยเฮ้ยโอเค ซ้ายขวาฮึบไม่มีประเด็นโอเค เรียบร้อยนี่ไงแถบดออีกด้วย หน่อยสิ ข้างล่างไม่มีอะไรมันก็เป็นบ้านปกติทั่วไปแต่ข้างล่างไหนซิมีอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็อืมมีหุ่นไล่กาเหรอแล้วก็มีเหมือนจะเป็นยารักษา ยารักษาอีฉันเหรออืม มีแค่นี้จริงเหรอ เฮ้ ไม่เหมือนที่คุณลุงไม่บอกเลยว่าทุกคนมีความลับหมดแต่ว่าไหนที่มีใต้โต๊ะเปล่ามีไหมอะใต้โต๊ะเขาเขาขนได้ไหมอะไม่มีเหรออ๋อโอเคค้นเออมันจะไม่ได้ฮะ บ้าจริงๆเชียว อืม แต่ข้างล่างจะไม่มีจริงเหรอไหนสิขอตัวแนบชิดก่อนฮึบ ฝุ่นเต็มหน้าเลย เฮ้ย เฮ้ยโอเคเอาละคง ตีอึ๊บนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวลองกระบอกนี่นี่แน่เอ้ยสิบแปดเมตร อันนี้โอ้ตีโอ้โหติดไฟด้วยว้าวเป็นของโคตรเจ๋งเลยเนี่ยอืมแต่พยายามไม่ใช้น่าจะดีกว่าปึ๊บ ไม่มีจริงเหรอจะไม่งั้นเราหน้าตาหน้าแตกยังเลย เฮ้ยมันได้อย่างงี้สิแต่ขอ อืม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  อืม ทำไมดูมันดูแบบบ้างวะ อ่ะหนึ่ง สองเออมัน มันเจ็บอะแต่รู้สึกมันไม่เหม็นหินเลยอะแต่ เอ้ยเจ็บ ฮะ ฮะจินนู่นนี่คืออะไรฮะเฮ้ มันเป็นของมีห้องลับตรงนี้แล้วมีกล่องลับด้วยอะ เอ๊ะ มันจะเป็นอะไรเนี่ยนี่ลองดูหน่อยสิ ฮึบ อ๋อปืนนี่เหรอ Exterminator เอ๊ะ เป็นปืน ขอเก็บแล้วกันคือว่าเป็นของกลาง แล้วมีอะไรเนี่ยไวรัส เอส หนึ่ง หนึ่ง เฮ้ย อะไรเนี่ย ไวรัสเหรอเอ๊ะ โอ้ ฉันต้องเก็บฉันเก็บไว้ก่อนนะโอเคฉันได้อะไรมาไม่รู้มันคืออะไรมันคือไวรัสเหรอนั่นคือปืนอะไรอ่ะไหนสิไหนสิปืน โอ้ มันเหมือนปืนเทคโนโลยีอนาคตเลยเนี่ยฉันไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเลย เฮ้ย เอาล่ะดีนี่มันจะช่วยจัดการตำรวจนะโอ้ยช่วยด้วยฮะซอมบี้เยอะไปแล้วโว้ยผมมาช่วยแล้วครับผมช่วยแล้วโอ้ยเยอะจังเลยโว้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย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 ปืนเออเออปืนเอ้ยว้าวปืนแรงมากเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจบ้าเฮ้ย เกิดจะตายแล้วเลยบ้าเฮ้ยพวกแกอืมอืมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงที่นั้นเนี่ยโอ้ยยิง เอ้ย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 อย่าพึ่งมาเขา โอ้ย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 โถ่เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยจะ หนึ่งตัวหนึ่งนัดนี่เนี่ยบ้าเอ้ยไม่เห็นมีประสิทธิภาพเลยเราจัดการพวก monster อะไรจะท่ายังโอเค กระบองฉันนี่แน่นี่แน่นี่แน่กระบองติดไฟนี่ได้มาจากอีอีคนรู้สมัยครับผมนี่ผมได้มาฮึบโอเคฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ตาตาตายแล้วก็เหรอ โถ่เฮ้ย นี่มันเรื่องใหญ่ที่ขึ้นเนี่ย บ้าจริง เฮ้ย ต่อไปฉันต้องเข้าไป ที่บ้านของคุณหมอนะ คุณหมอคุณทำกันแน่นะคุณมีไวรัสนี่ไม่เพื่ออะไรกันแต่ก็เจ้านี่ปืนเจ้านี่มันไม่ควรอย่างนี้ซ้ำมันต้องเป็น อะไรแน่เลยอะไรฉันต้อง สวงกันเหรอ บ้าจริง มันมีคนเข้าไปในบ้านแล้วด้วย เอาละ ฉันไม่รู้ว่านี่เกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องปกป้องที่นี่เอาไว้ มาดูทำยังไงต่อ คนเหรอ มันจะเป็นแค่คนทั่วไปเนี่ยนะ เออเออหยุดนะนี่คือตำรวจครับผมอ๋อฮ่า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 เออเอานี่เออคุณมานี่ก่อนโอเคผมไม่รู้ว่าคุณยังไงแต่ว่าคุณออกไปก่อนนะที่นี่ไม่ปลอดภัย ฮะจะบ้านกูจะบ้านกูไม่ใช่นี่มาคุณหมอแกเป็นใครอ่ะบ้านกูบ้านกู มาเอ้ยแกจะจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะจะอย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม ฮะไปไหนมันนี่อี นี่ผู้ต้องสงสัยอยู่นี่ซะเอาละฉันจะต้องสำรวจบ้านนี้ใช่ไหมเนี่ยบ้านนี้มีอะไรหรือเปล่านะ แล้วเวลานี่คืออะไรแน่นะฉันไม่รู้เลย เออฉันต้องสำรวจก่อน อืม กูเป็นบ้านก็หาทั่วไปมีห้องมีต่างๆ ฮึบ ฮึบโอเค ก็เหมือนบ้านปกติทั่วไป ไม่มีของลับไม่มีอะไรเลย แล้วคุณหมอหายไปไหนอะเวลาที่คุณหมอควรจะออกมาไล่ผมสิ ชักจะแปลกๆแล้วสิ หวังว่า มันคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโถ่เอ้ยอืมเฮ้ยเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้เลยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวนะ เออมาเยอะเออฉันต้องมีดิเออฉันต้องเออ ขอยืมกล่องหน่อยนะโอเคยืมกล่องเอามาตรงนี้แล้วก็ เออฮึบ เออโถ่เอ้ย เออยืมไม่ได้แล้ว ทุบเรือน ผมขอยืมหน่อยไหมผมเอาตอด ข้างนอก ข้างนอกเยอะจังเลยอะ ซอมบี้โอ้โหเยอะเลยเฮ้ย มันคงไม่มีมันคงไม่มี โอเคโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยชาวบ้านประชาชนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อืม โอ้บ้าเอ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย โอ้โห โอเคตัวเล็กก็เอาก่อนนะตัวเล็กก็มาดิเล็กก็มาเล็กก็มาฮึบเฮ้ยเอามาดิเฮ้ยมาดิเข้ามาเฮ้ยเข้ามาเอามาฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยไม่ ไม่โดนเลยไอ้บ้าเอ้ยมันแต่ไม่เห็นเจ๋งเลยฮึบเอ้ยฮึบ มามามา ฮึบเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้านี่มันจะยิงทะลุได้เหรอเฮ้ยโคตรเจ๋งเลย เล็งปะยิงโอ้ทะลุได้ด้วยเจ๋งเลยดีกว่า ยิงว้าว นี่แน่ฮึบยิงหมด มามาหมดเลยสี่เกมเองฮึบ โอเคต้อง ออกข้างนอกเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโถ่ปืนนี่มันโคตรเจ๋งเลยฉันไม่อยากรับแต่ว่ามาจากไหนวะเนี่ยอนาคตเหรอหรือยังไงรู้แต่ว่าที่ฉันต้องปกป้องที่ก่อน คุณหมอเนี่ยโถ่เอ้ย มารับผิดชอบตรงนี้นะ เอ้ย โอเคฉันต้องฉันต้อง โอ้ บ้าเอ้ย โอเคโอเคโอเค ฮึบนี่เนี่ยฟันหมูแล้วเออเฮ้ยฉันมีอยู่โอเคเจ๋ง เจ๋งแจ๋ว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 โอเคสวยงามฮึบนี่แน่ เฮ้ย รู้สึกว่าอยู่ที่นานไม่ได้สิเนี่ยฉันต้องไปตามหาว่าเขาอยู่ไหนเดี๋ยวเสียงอะไร นี่แน่หมั่นไส้ เอาล่ะมีหน่อยเหรอ โอ้ยมาให้หมดสิเว้ยฉันจะใช้ขี้เกียจสู้ไหม เออ เออเออ ฉันไล่เกตเลยแกสุดเลย เอาว่าฉันจะขึ้นไป ข้างบนดีกว่ามันจะมีชั้นสองเอ้ยเอ้ยปืนโอ้ยโอ้ที่นี่ โอเคมันจะมีอะไรอยู่ปึ๊บปึ๊บโอเคมีอะไรไหม ไม่มีเหรอปึ๊บห้องน้ำเช็ค ทุกอย่างเช็ค อืมปล่องไฟที่ยาวเหรอทำไมตรงนี้มันมีปล่องไฟอย่างนี้ด้วยฮะ เอ๊ะถ้าปล่องไฟเหรอ นี่มีกี่ชั้นเนี่ยสามชั้น ห้องนอนคุณหมอมีอะไรเขียนไหมไม่มี กล่องไม่มีอันนี้ไม่รู้เก็บไว้ อืม นี่แหละห้องใต้หลังคาไม่มีอะไรเลย แล้วฉันจะสู้ยังไงฉันจะทำยังไงเนี่ยฮะ เอ๊ะห้องน้ำ ห้องตกแต่งอะไรอะแตงโมแตงโมห้อง มีสวนครัวตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย นี่เขารวยไหนเนี่ยเอ๊ะโอ้ย ว่าจริง นี่มันเอ๊ะ เหมือนมันจะเป็นอะไรบางอย่างด้วย ต่อมาที่ก่อนมีเปล่าเนี่ย ต่อไม้เอ้ยเอาเฮ้ย ดูเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นคนรับใช้
พอจะไหมคุณหมอไหน
อ๋อไม่รู้ว่าคุณหมอปกติจะกลับมานานๆทีฮะ
นานทีจะไม่รู้เรื่องเหรอเอาว่าคุณอยู่นี่กันนะครับผมเอาเป็นว่าเออ คุณช่วย เอ่อ
ทำอะไรของแกฮะ
ไปเอาบ๊ายบายโอเค เอ่อทีนี้จัดการความปลอดภัยแล้วโอเคทีนี้ฉันต้องเอ่อ ตรงนี้ห้องไฟอะ ขอปึ๊บ โอเคมีม่านอย่างนี้เนี่ยเอ้ยโอ้ มีม่านด้วยโอเค ข้างล่างมันจะเป็นเอ่อ อะไรไม่รู้ฉัน อ่ะฉันน่าจะพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้นะโอเค สาม สองหนึ่ง โอ้ย ที่ไหนเนี่ย มืดจังเลยโอ้ยตาตาตา เอ้ย โอ้ยโอ้ยใครเปิดไฟไปเนี่ย ฮะ เฮ้ย ที่มันที่ไหนเนี่ย มัน มันเอ่อที่นี่ที่ไหน อ่ามีหนึ่งสองสามสี่อ๋อฉันควรจะ ไปไงดี เอ่อ ฉันบล็อกเอ่อขึ้นไปก่อน เอาตรงนี้ก็แล้วกันน่าจะ น่าจะโอเคนะ โอเค เอ่อ ไปชึบโอเค อ๊บ สวัสดีครับผมว่าใคร <gasps> นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมันเฮ้ยมีกล่องด้วยเฮ้ย จะบอกนะว่านี่คือ มันคืออะไรอ่ะ ผีหางเหรอจะบอกนี่คือการทดลองของด็อกเตอร์นะ โอ้ยฉันก็แค่ตำรวจธรรมดาจะต้องมาเจออย่างนี้ด้วยเนี่ย เออถ้าแกไม่อยากตายอย่าเข้ามานะเว้ยฉันฉันฉันจริงจริงแน่โอ้อย่าเข้ามานะเว้ยนี่โอ้ยโอ้ยไม่ตายด้วยบ้าจริงนี่โอ้ยโอ้ยน้อยโอ้ยทะเลงหัวมันจะตายไหมเนี่ยโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มามามาขอเล่นเดียวเล่นเดียวอืมเอ้ยโอ้ยป่านนี้นี่นี่แน่พวกแกเอ้ยจะเข้ามาเนี่ยทำไมนะโถ่เอ้ยปืนนี่ไม่เหมาะกับการ การจัดการหมู่อย่างเงี้ยเอ้ยโถ่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วพวกแกเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยฉันไม่เคยใครรู้มาก่อนแกตัวฉันเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย ตายสิพวกแกอะเอ้ย มีตัวเหรออืมโอ้ให้เล่นหัวตายเลยเนี่ย เฮ้ยจะพังเนี่ยเจ้าเว้ย เฮ้ย อาหารเดี๋ยวโอเค นี่กล่องอะไรนะว้าว อะไรอะ Final Warning มันคือปืนอะไรเนี่ยปืนจากอนาคตเหรอโอ้โหไอ้เจ้าปืนนี่มันคืออะไรกันแน่น่ะ นี่มันหลุดออกมาจากไซไฟหนังเนี่ยแต่ฉันคิดว่าเรื่องเจ้านี่แน่เลยแต่ฉันลองดูฉันน่าจะจะ ไปไหนต่อดีตรงนั้นก็มีมีต่อไอ้พวกใครมีหานี่ บ้าจริงๆเดียวต้องไปครบสิทางแบบเพื่อจะไปเจอด็อกเตอร์ที่เขาว่ากันโอเค ต้อง ฮึบ โอเค โหเยอะเลยเนี่ยอ่ะตอนนี้คนจะช่วยได้นะฮึบว้าวว้าวว้าว พระเจ้านี่ปืนเนี่ยโห โห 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 ไหนใช้พลังฮึบ เหนื่อยเลย โอเค แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ จะพยายามจะไม่ได้รูปบ่อยมันรวมค่อนข้างจะนานเลยเฮ้ย ปืนแล้ววะเนี่ย ผมกระสุนใช้กระสุนไรเฟิลเอ้ยเดี๋ยว เขาแล้วลิงลิงเฮ้ยข้างหน้ามีกล่องอีกแล้วโอเค โอเคทำไมไปสองที่อะโอเค น่ามีที่สักที่หนึ่งที่จะไปได้นะฮึบ โอ้ยเออ เอ้ยอย่าเข้ามาฮึบโอเค เล็งหัวเล็งหัวเฮ้ย นี่แน่ฮึบนี่แน่ฮึบอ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 ึบ ฮึบอึบโอ้ยโหนี่มันหนึ่งกระสุนนะที่ยิงได้มันเยอะเนี่ยโอ้โห โอเค รังผึ้งได้เนี่ย นี่อะไรอ่ะโอ้ sniper เหรอ โว้วเดี๋ยวขอดูดิฮึบ โอ้ย มันโคตรจะเจ๋งเลย โอ้ยนี่คืออะไร sniper เดี๋ยวสิฮึบ โอ้มันดูออกในพิกเซลพิกเซลเหมือนการ์ตูนเลยแต่ว่า ฮึบ ฉันก็จะโอเคอยู่ฮึบโอเค สุดท้ายนะแล้วถามทางนี้แล้วฉันยังสุดท้ายสิเนี่ย จะไม่เจอทางไปเจอที่เจอด็อกเตอร์เลยอะ โอ้ยโอ้ เอาละ sniper อุ้ยสวยหนึ่งนัดสองนัดอืม สามนัดโอเค สี่นัดอืมห้านัดโอเค เอ้ย โอ้โหโคตรเจ๋งโคตรมันโอ้ยนี่แน่ โอ้โหโคตรเจ๋งเฮ้ยตัวนี้มันแรงมากเนี่ย ตอนนี้ก็โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไหนก็ไม่กลัวบอกเลย โอ้ สุดยอดอืม โอ้ย หึกล่องอะไรอะ ไดนาไมต์เหรอ เอ๊ะกระสุนนี่อะไรอะเจ็ดสิบนัดโอเคไดนาไมต์มาเอาไงอะหลังมาดิ โอ้ระเบิดด้วย โอเคระเบิดปุ้ม อ๋อ ว่าแต่ฉันไปครบสี่ทางแล้วมัน แล้วด็อกเตอร์เขาว่าไหนกันน่ะฮะ นี่ด็อกเตอร์แกออกมาซะดีนะเว้ยพวกแกไหนน่ะฉันฉันไปที่มันจบเรื่องทุกอย่างนี้ ฉันมีปืนฉันมีทุกอย่างแล้วแกฉันไม่ได้แต่บอกให้ ฉันลงมาจากปล่องทางบ้านนั้น แล้วฉันจะอยู่ไหนเนี่ยฮะ ว่าช่างมันเถอะปลานี่ดิเอ้ยปลาเลยออกมาด้วยด็อกเตอร์ออกมาด้วย เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ เฮ้ยด็อกเตอร์แก เอ้ยโอ้ยมาแรงกันเลยเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะเว้ย ยินดีต้อนรับสู่ห้องแลบของฉันนะแกเป็นคนทำให้แผนการทุกอย่างล้มลงฉันอุตส่าห์สอบนานๆ ฉันก็แค่ทำธรรมดาทั่วไปอะฮะตั้งแต่นั่นอะไรเนี่ยนั่นก็คือมังกรที่หายสับสูญไปนานฉัน ได้ทำการเอาดีเอ็นเอของมังกรมาปลุกชีพอีกครั้งหนึ่งและมันกำลังจะเกิดขึ้นมาบนโลกอีกครั้งหนึ่งและโลกใบนี้กำลังสู่โลกสู่ความล่มสลายเอาละแก ฉันเหรอ ในเมื่อแกเป็นคนเจอคนแล้วฉันให้แกรีบรถพระมังกรเข้าใจไหมต่อยฉันตายไปตายไปซะอี มังกรนี่เขาว่านะ ฉันไม่รู้เก็บอะไรแต่ว่าเหมือนจะมีมีต่อสู้ด้วย เอาละ ฉันไม่รู้ว่าแกจะเกิดอะไร แกโดนระเบิดแน่ฮึบ เอ้ย ฮ่าไม่สิเว้ย นี่แน่เฮ้ยอะไรเนี่ยยิงไม่เข้าเหรอเฮ้ย นี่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  เฮ้ย เอ้ยอยาก เข้ามาสิเว้ยมังกร เอ้ยอะไรส่วนเอ้ยนี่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 ตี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  ฮะแสดงว่าแพ้น้ำเสียเนี่ยเป็นหน้าเคาน์เตอร์กันนะโอเคฉันช่วยแกอิสระเองเอาละคำสั่ง remove อ่า near water อ่าสี่อ่าสิบอ่าอีกนิดนึงสิบโอเคฉันช่วยแกอิสระเองเอาละทีนี้แกจะมาสู้กับฉันซะ ฉันจะจบทุกอย่างเองคิดว่าแกจริงมากเลยไงอะโอ้ มองไม่เห็นอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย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 ถอยไปเว้ยนี่ถอยไปนี่ถอยไปเฮ้ย ถอยไปเว้ยเฮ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 ้ยมองไม่เห็นป่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยป่าจริงอย่าเข้ามาเว้ยโอ้เฮ้ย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 เข้ามาอย่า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 เข้ามาโอ้ยแกมันโอ้ย บังอาจมากนะเอาละ ฮึบนี่เนี่ย อี ฮึบ เฮ้ยฮึบเอ้ยเฮ้ยตายซะเฮ้ยตายซะเลยเอ้ยแฮ่ยิงสเต็ปนะตัวสเต็ปสเต็ปกิ้งยิงนี่เอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาเว้ยเฮ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยมังกรนี่ออนที่ไปกิน final warning เข้ามา เอ้ยเอ้ย <coughs> เฮ้ยจะเปิดมันสุดยอดเลยเนี่ย damage สิบหกอันสิบหก damage สิบสามสิบหกก็คูณโอ้โหเป็นร้อย ฉันได้อะไรเนี่ยมังอ๋อหัวใจมังกรเหรอ เฮ้ย บ้าจริง ที่มันที่ไหนวะเนี่ย ทำกับทดลองสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่แล้วไอ้แค่มังกรนั่น มันจะ <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมอยู่เรื่องอะเนี่ย ถามจริงเถอะ ถ้าเป็นไปได้ฉันฉันน่าจะ <sighs> บ้าจริง ฉันแค่หลอกมาได้ฉันเสียเพื่อนทั้งสองคนแล้ว อย่างน้อยก็บอกนี้แต่ว่าแต่หัวใจมังกรนี่เอาไปทำอะไรได้เนี่ยเอาไปขายเหรอเออทำอย่างกับจะมีคนซื้อเนี่ย ต่อให้มีคนซื้อฉันก็จะไม่ขายนะเพราะว่า ไม่แน่ว่าจะให้คนอื่นไปนั่นจะไปทำเป็นมังกรจักรพรรดิอะไรบ้าๆของแกไม่รู้นะแต่ว่า ยิงแม่งเลย แต่เจ้านี่อุปกรณ์พวกนี้ก็อันตรายเกินไปนี่ฉันเจอเกาะแล้วว่าฉันจะเก็บไว้ใช้ป้องกันภัยธรรมชาติแล้วกันนะไม่รู้แต่ว่าจะเจอ Final Warning แน่ ว่าแต่จะจะขึ้นยังไงวะเนี่ย